ตุ๊กตาพวงกุญแจน่ารักกดเปลี่ยนหน้าได้ถึงสามหน้า วัสดุคุณภาพดีขนาดกระทัดรัดใครเห็นก็ชอบจัดไป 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 ตุ๊กตาพวงกุญแจน่ารักกดเปลี่ยนหน้าได้ถึงสามหน้า วัสดุคุณภาพดีขนาดกระทัดรัดใครเห็นก็ชอบจัดไป